เมื่อเช้านี้เนี่ยหลังจากที่เปิดให้ลงทะเบียนช่วง 6 โมงเช้าก็ปรากฏว่าเจอปัญหาเยอะเลยนะคะ อย่าง DTAC ก็ระบบล่มด้วยนะคะ แล้วก็บางคนต้องรอรหัส OTP หรือว่า One Time Password นะคะ นานถึง 10 นาทีเลย แล้วก็กว่าจะได้ครั้งต่อไปเนี่ยก็ต้องรออีก 10 นาที บางคนต้องใช้เวลา 30 นาทีกว่าจะได้ Password นะคะ สุดท้ายก็มีคนที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จเหมือนกันค่ะ คุณผู้ชมแชร์กันเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้เราไลฟ์อยู่ทางเพจ workpoint today แล้วก็ Workpoint Entertainment นะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งค่ะ เราจะไปพูดคุยกับที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงินการคลังสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะ คุณพรชัย ฐีระเวชค่ะ ตอนนี้ท่านพร้อมอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะท่าน
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณพรชัยวันนี้ feedback เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคนละครึ่งเฟส 2 ค่ะ
เอา feedback ในภาพรวมก่อนแล้วกันนะครับก็ตอนนี้การลงทะเบียนในรอบ
ค่ะ
เฟสที่2นี่นะครับเปิดลงทะเบียนมันตอน 6 โมงเช้านะครับก็ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆนะครับประมาณ 8 โมง 6 นาทีเนี่ย
ค่ะ
ก็ลงทะเบียนครบ5 ล้านสิทธิ์นะครับ
อืม
ก็ยังมีคนที่ออยู่หน้าเว็บไซต์ที่จะลงทะเบียนก็อยู่จำนวนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายนะครับว่า เปิดรับลงทะเบียนรอบนี้5 ล้านสิทธิ์แล้วก็ เป็นไปตามแผนที่ดำเนินการไว้คือว่าสามารถที่จะ ระบบรองรับการลงทะเบียนของประชาชนโดยระบบของกระทรวงการคลังกับทางธนาคารกรุงไทยเนี่ยสามารถ รองรับการลงทะเบียนแล้วก็สามารถส่งข้อมูลออกจากระบบไปยังผู้ให้บริการเครือข่ายได้นะแต่ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าก็มี feedback ในอีกมิติหนึ่งคือว่าการรับข้อมูลจาก ผู้ให้บริการโครงข่าย
อืม
รายหนึ่งเนี่ยก็มีปัญหานะครับทำให้ไม่สามารถที่จะส่งรหัส OTP ไปยังตัวผู้ที่เป็นคนลงทะเบียนได้
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในระบบของ ผู้ให้บริการโครงข่ายรายนั้นนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนว่า อันนี้เป็นสิ่งที่เราก็พยายามที่จะดูแลแก้ไขนะครับว่าอย่างรอบที่แล้วตอนเราลงทะเบียนรอบเก็บตกมาก็เจอก็มีปัญหาทำนองนี้เช่นกันทางธนาคารกรุงไทยก็เลยเพิ่มผู้ให้บริการโครงข่ายนะครับอีกรายหนึ่งนะครับซึ่งจากเดิมมีผมถ้าใช้ชื่อนามสมมุตินะครับว่าเดิมมี
อืม
A เป็นผู้ให้บริการรายเดียวของเราเนี่ยนะครับรอบนี้ธนาคารกรุงไทยก็ให้เป็น
ค่ะ
A และ B นะครับ
อืม
ซึ่งก็ในการส่งข้อมูลออกกันเราไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับแต่ว่าในฝั่งของคนรับ
ค่ะ
ผู้ให้บริการของคนรับต่างหากที่ตอนนี้มีปัญหานะครับ
อืม ค่ะ
ก็ทางผู้ให้บริการของคนรับ เป็นคนที่เป็นเจ้าของเครือข่าย ที่โทรศัพท์มือถือก็ได้ทราบว่าก็มีการแสดง อะไรเรา ความจริงใจในการที่จะดูแลลูกค้าของตัวเองอยู่นะครับ
อืม ค่ะ ในรายละเอียดตรงนั้นคือเดี๋ยวเราก็ต้องไปถามทางด้านผู้ให้บริการเองว่าเขาจะเยียวยายังไง เพราะว่าก็มีคนไม่พอใจเหมือนกันเมื่อเช้ารอหลายรอบเลยค่ะ OTP ไม่มาหรือว่าบางทีมาช้ามากเลยสุดท้ายระบบเต็มไปก่อนแล้วเนี่ยค่ะ
ครับก็เป็น
อืม
ที่เรามีข้อจำกัดตรงนี้ประการหนึ่งเหมือนกันเพราะว่ามันมีเรื่องของทำและเวลาที่ต้องมากลับมายืนยันเรื่องของความเป็นเจ้าของโทรศัพท์มือถือของตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยนะครับทางรัฐบาลเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเพราะว่าทราบว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยมีความตั้งใจอยากจะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่2เนี่ยเป็นจำนวนมากแล้วก็ทุกคนก็
อืม
เข้าร่วมลงทะเบียนอย่างเนี่ยถูกต้องนะครับไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นในสิ่งของทางระบบของกระทรวงคลังกับทางธนาคารกรุงไทยแต่เนี่ยทางรัฐบาลก็บอกว่าให้ไปสำรวจดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ยกลุ่มคนที่ไม่ได้รับ OTP นะครับกลุ่มคนที่ตอนนี้มารอลงทะเบียนและอาจจะมี
ค่ะ
ข้อจำกัดในการลงทะเบียนเนี่ยมีจำนวนมากน้อยแค่ไหนนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะสำรวจข้อมูลเพราะว่าการส่ง OTP เราส่งไปเป็นล้านๆสิทธิ์นะครับมันก็ต้องใช้เวลาในการสำรวจนะครับว่าเป็นใครบ้างอย่างไรนะครับอันที่สองเนี่ยนะครับก็ต้องรอในระยะเวลา
ค่ะ ค่ะ
2-3 วันนี้นะครับเนื่องจากว่าระบบเราเนี่ยก็ต้องเอาข้อมูลที่ได้วันนี้นะครับไปตรวจสอบเรื่องของคุณสมบัติเช่นตรวจสอบเรื่องของความเป็น
อืม
ความบัตรประจำตัวประชาชนนะครับกับทางสำนักทะเบียนได้ความเป็น ลักษณะของอายุไม่เกิน 18 ปีบริบูรณ์นะครับ
อืม
ทำนองนี้นะครับแล้วก็
ค่ะ
ในรหัสหลังเลขบัตรประชาชนถูกต้องนี้ก็ต้องไปตรวจสอบนะครับก็จะใช้เวลาสัก 2-3 วันเนี่ยก็จะส่ง SMS กลับไปบอกผู้ที่ ลงทะเบียนว่าลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะครับคราวนี้ก็เขาก็ไปใช้เรื่องของการเปิดแอปเป๋าตังอะไรต่อได้นะครับแล้วก็วันที่1
ค่ะ
มกราคมก็เริ่มใช้วงเงิน 3,500 บาทได้
ค่ะ
ทีนี้ก็ต้องสำรวจตัวข้อมูลต่างๆมาเตรียมไว้เพื่อที่มองว่าหากรัฐบาลบอกว่าเอ๊ะ
อืม
ในส่วนนี้เนี่ยต้องมีการดูแลเยียวยาอย่างไรเนี่ยก็เอาข้อมูลดังกล่าวนี้นะครับ
ค่ะ
มาวิเคราะห์แล้วก็มาดูว่าจะทำยังไงต่อไปนะครับแต่ในชั้นนี้ก็ต้องเป็นการสังเกตรวบรวมข้อมูลก่อนครับ
ค่ะทีนี้ค่ะคุณพรชัยมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของแอปเป๋าตังวันนี้ก็เป็นที่พูดถึงเหมือนกันเพราะว่านอกจาก OTP ที่บางเครือข่ายไม่สามารถจะใช้งานได้แล้วเนี่ยแอปเป๋าตังวันนี้รู้สึกว่าเพิ่งจะใช้ได้ประมาณสักทุ่มนิดๆที่ผ่านมาเองค่ะเกิดอะไรขึ้นคะ
อันนี้ต้องทำความเข้าใจต้องขอความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนที่ใช้แอปเป๋าตังในเฟสที่1นะครับเนื่องจากว่า
ค่ะ
เราแยกระบบครับว่าคนที่ลงทะเบียนใหม่เนี่ยนะครับก็ไปทางเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com
อืม
กลุ่มที่เป็นคนที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ย10 ล้านคนเนี่ยนะครับก็ให้มากดยืนยันสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมโครงการเฟสที่2เนี่ยในแอปเป๋าตังซึ่งจริงๆแล้วนะครับการกดยืนยันสิทธิ์เนี่ยไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นวันนี้วันเดียวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ค่ะ
นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทีนี้ ผมก็เข้าใจที่ประชาชนว่ามีความตื่นตัวอยากจะเข้าร่วมในโครงการในเฟสที่2อย่างต่อเนื่องนะครับก็เลยเข้าไป
อืม ค่ะ
กดยืนยันสิทธิ์กันซึ่งปรากฏว่าก็เข้าไปชนกับกลุ่มคนที่เขาต้องนำแอปเป๋าตังเนี่ยไปจับจ่ายใช้สอยก็ทำให้เกิด
อืม ค่ะ
traffic jam จราจรติดขัดกันในระบบแอปเป๋าตังแล้วก็มีปัญหาเป็นสามารถใช้ได้เป็นบางช่วงนะครับก็ติดขัดว่าเข้าใจว่าเมื่อสักเย็นๆนี้ก็สามารถที่จะให้บริการได้อย่างเป็นปกติแล้วนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะทีนี้คำถามสุดท้ายค่ะท่านก็คือว่า feedback ดีขนาดนี้เปิดกี่รอบแป๊บเดียวเต็มจะมีเฟส3อีกไหมคะ
อันนี้เป็นเรื่องของนโยบายเลยนะครับเพราะ ว่าตอนนี้ที่เราขอเปิดเฟส2มาเนี่ยเราต้องดำเนินการที่จะสำรวจกลุ่มคนที่รอบที่แล้วว่าเราไปสำรวจแล้วมีคนที่สนใจดีจะมาสักประมาณ5ล้านคนนะครับจะต้องมาคำนวณเรื่องของวงเงินที่จะใช้กับระยะเวลากับสถานการณ์ในช่วงไตรมาสที่1ของปี
อืม
2564 แล้วก็ต้องดำเนินการไปของบประมาณนะครับจากวงเงินกู้ที่ทาง
ค่ะ อือฮึ
สภาพัฒน์เขาดูแลอยู่เนี่ยนะครับนั้นมันมีขั้นตอนมีกระบวนการเรื่องนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของนโยบายที่ต้องดำเนินการ เสนอให้ทางผู้ที่เป็นคนตัดสินใจว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับ
ค่ะแต่ทีนี้วันนี้นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ค่ะคุณพรชัยว่าอาจจะมีเฟส3เฟส4ต่อความเป็นไปได้นี่คือมากน้อยขนาดไหนคะเผื่อใครที่พลาดรอบนี้ไปยังจะมีความหวังอยู่ไหมคะ
ผมก็อ่านจากสื่อเหมือนกันที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านให้สัมภาษณ์นะครับว่าท่านว่าอาจจะโดยที่ต้องคำนึงถึงปัจจัยนะครับซึ่งนั่นก็เป็นประเด็นเดียวที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ว่าก็ต้องนำข้อมูลมาวิเคราะห์แล้วก็ดูว่าจำนวนเงินที่จะใช้จ่ายนะครับแล้วก็แหล่งเงินที่จะใช้เนี่ยมีความเพียงพอมีความเหมาะสมไหมไม่เพียงใดอันนี้ก็มีความเป็นไปได้ทั้งสองทางนะครับเพียงแต่ว่าต้องทำข้อมูลมาประกอบการพิจารณาก่อนครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะก็ยังไม่ confirm เนาะแต่ว่ามีความเป็นไปได้แล้วกันอย่างนี้แล้วกันนะคะคุณพรชัย
ก็ต้องขอเรียนว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับนโยบายครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณพรชัยนะคะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเรานะคะก็ครั้งหน้าถ้าหากว่ามีอีกนะคะหวังว่าจะไม่เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นระหว่างการลงทะเบียนอีกนะคะ
ครับก็อันนี้เป็นประสบการณ์ที่เราก็ต้องดำเนินการว่าเราอาจจะดูเฉพาะตัวของเราเองคนเดียวเนี่ยไม่ได้แล้วในอนาคต
อืม
คงจะต้องเรียกบรรดาผู้ที่ให้บริการทางโครงข่ายเนี่ยมาเตรียมความพร้อมร่วมกัน
ค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ workpoint Today ค่ะ